สำหรับตัวต่อมานะครับผมนะฮะตัวนี้พอเป็นพระเอกเลยนะฮะผมเพื่อนๆครับ ที่ผมใช้รีวิวสินค้าให้เพื่อนๆทุกๆวันนั่นแหละครับผมนะสำหรับการ์ดเสียง V8 S Lite ครับผมนะ ดีแน่นอนครับผม ก่อนที่มันราคาจะแพงนะครับผมนะ 299 บาทนะเพื่อนๆดีแน่นอนครับผม นะสำหรับการ์ดเสียง V8 S Lite ครับผมก็มีจุดต่อดังนี้นะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะในกล่องก็มีสาย USB 1 เส้นให้นะ แล้วก็สายสัญญาณสีขาวๆนี่ให้ 2 เส้นครับผมนะฮะราคาค่าตัว 299 บาทครับผมสำหรับสายที่ขาวๆเนี่ยตัวแรกก็เป็นสายชาร์จ USB เนี่ยตัวนี้นะ
หน้ามามองรักหลุดลอย
นี่เป็นวันที่ 5 นะครับผมเนี่ยที่ผมทำการทดสอบเนี่ยการเสียงเนี่ยเพื่อนๆยังไม่หมดแบตเลยครับผมเนี่ยวันที่ 5 นะครับผมเนี่ยไลฟ์ที่ 5 นะบางวันก็ชั่วโมงครึ่งบางวันก็1ชั่วโมงนะนี่ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะฮะในวันที่5ครั้งที่ 5เนี่ยนะครับผมนี่แต่พรุ่งนี้ผมก็น่าจะชาร์จครับผมนะเดี๋ยวไลฟ์เราไม่จบนะฮะการเสียงจะหมดแบตก่อนนะแต่ถ้าหมดไวมันไม่ดีนะเพื่อนๆอย่าให้ใช้หมดนะทุกอย่างครับผมนะเกี่ยวกับแบตเนี่ยมันก็ถ้ามันหมดปุ๊บมันต้องกระตุ้นนะบางครั้งอุปกรณ์ในการชาร์จมันไม่กระตุ้นครับผมแล้วก็ชาร์จไม่เข้านะก็เปลืองเงินอีกนะผม <laughs> ต้องซื้ออีกโอ้โหแย่เลยนะสำหรับจุดต่อครับผมเนี่ยอันแรกนะฮะของการ์ดเสียง V8 S Lite ครับผมนะจุดแรกนี่ก็เป็นสาย USB เสียบเนี่ยอันที่2นี่ก็สายไลท์ครับผมไลท์1ไลท์2 2รูครับผมนะเราจะไลฟ์พร้อมกัน2ช่องทางเลยก็ได้นะครับผมมี TikTok 2ช่องก็ไลฟ์2ช่องเลยนะก็ได้เหมือนกันครับผมเพื่อนๆรูที่3นี่ก็เป็นสัญญาณเสียงเข้านะตัวนี้เป็นเสียงออกนะออกจากการ์ดมาเข้าโทรศัพท์นะเพื่อนๆแต่ตัวนี้จากโทรศัพท์จากแท็บเล็ตจากโน้ตบุ๊กเข้าตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมี volume ควบคุมเสียงนะอีกครั้งหนึ่งครับผมเนี่ยเปิดเสียงเบาสูงเสียงค่อยได้นะฮะแล้วต่อมานี่ก็เป็นมอนิเตอร์ครับผมหูฟังนั่นแหละครับผมมอนิเตอร์นะฮะนี่ตัวนี้นะนี่เสียบหูฟังเลยดูต่อมานี้ครับผมใกล้ๆหูฟังใน in-ear เนี่ยครับผมก็คือสาย Small Talk ที่มีไมค์ในตัวนั่นแหละครับผมเสียบตัวนี้นะ ต่อมาก็เป็นสายไมค์ครับผมไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์หนึ่งไมค์สองครับผมมีสามารถที่จะใช้สายไมค์ได้สองตัวครับผมไมค์หนึ่งไมค์สองครับผมแค่นั้นเลยเห็นไหมครับต่อง่ายครับผมจะใช้งานดีแน่นอนครับผมสำหรับการ์ดเสียง V8 S Live ครับผม เนี่ยก็มีเอฟเฟกต์เสียงให้เราใช้กันครับผมนะ
Awesome!
เนี่ยก็มีให้เราเลือกนะครับผมสำหรับการ์ดเสียงครับผมเพื่อนๆ สำหรับปุ่ม volume นี่ครับผมเนี่ยเป็นปุ่ม live นะฮะถ้าเราไลฟ์ช่องหนึ่งช่องสองเราต้องเปิด volume นะฮะ ให้จำเลยนะครับผม ตัวนี้บลูทูธครับผมนี่สัญญาณ ไมค์ volume ควบคุมบลูทูธครับผม บลูทูธเสียงนั่นแหละเสียงเพลงที่เราเปิดให้ฟังเพื่อนๆฟังอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมเปิดจำเลยครับผมถ้าเปิดค่อยก็ได้ครับผมนี่เห็นไหม เราเปิดก็เงียบเห็นไหมเราปิดปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะเงียบ เห็นไหมถ้าเราเปิดปุ๊บเสียงมันจะดังขึ้นนะ ตัวนี้เป็น volume ที่ควบคุมตรงนี้นะครับแจ็คตรงนี้นะ สุดท้ายก็ เป็น volume ของ มอนิเตอร์หูฟังครับผมในตัวนี้ เปิดจำเลยนะ ตัวบนเนี่ย ตัวนี้ เป็นไมค์ครับผมควบคุมไมค์ไมโครโฟนครับผมนะไมค์หนึ่งไมค์สองต้องเปิดตัวนี้นะเปิดให้จำเลยครับผมนะไม่มีปัญหาหรอก ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผมตัวนี้เปิดจำเลยฮะ volume ตรงกลางตัวนี้สำหรับตรงกลางนี้ก็ เป็นปุ่มเปิดปิดนะกดแช่ไว้นะ กดแช่เปิดกดแช่ปิดนะ volume ใหญ่นี่คือเป็นเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์ไมค์ครับผมให้ก้องกล้องเลยนะครับเสียงก้องก้องก้องค่อยก้องมากแล้วก็เปิดดูครับผมเพื่อนๆ แล้วสำหรับตัว แถวบนสีส้มๆแดงๆเนี่ยเกี่ยวกับไมค์ทั้งนั้นแหละ จะให้เอฟเฟกต์ดังค่อยดังแรงแล้วแต่ย่านความชอบของเราแต่ผมให้เป็น เห็นไหมกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย คาราโอเกะนะ ผมจะกดให้กระพริบกระพริบอยู่เนี่ยเป็นเสียง เนี่ย คาราโอเกะนะแบบใช้ในงานคาราโอเกะนะเพื่อนๆ ตัวนี้นะ ตัวต่อมานี่คือการเปลี่ยนเสียงครับผมเปลี่ยนเสียงให้ เสียงเด็กเสียงแหลมเสียงใหญ่เสียงคนแก่เสียง ยักษ์เสียงอะไรประมาณนี้ฮะตัวนี้นะ แต่กดดูนะเพื่อนๆกดดูนะดึง
Female voice.
นี่ก็เป็นเสียงแบบนี้นะฮะเพื่อนๆนะฮะ เสียงเจ้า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 หน่อยนะ
Male voice.
กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเสียงใหญ่ๆนะฮะ เสียงใหญ่ๆนะลองกดอีกครั้งหนึ่งครับผมกดลงอีกครั้งหนึ่งก็
Children's voice.
เสียงอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเสียงอีกเจ้าหนักๆเลยครับผมเพื่อนๆนะเจ้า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 นี่แหละครับผมนะอีกกดอีกครั้งหนึ่ง
Monster tone.
กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเสียงนะออกจากแนวแนวใหญ่ๆนะฮะเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้
Female voice.
นะ
เดินๆก็เป็นเสียงเดิมนะกด เนี่ยกดปุ่มคาราโอเกะเช่นเคยนะฮะส่วนตัวปุ่มด้านหน้าไออีกถัดมานี้ก็กดดูครับผม
A major.
เสียง A major A major check one check one two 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 two
Leader A major.
Check one two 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 นะ
B major.
นะแล้วก็สามารถกดได้นะฮะผมเสียงจะให้เป็นเสียงย่านไหนนะฮะสำหรับ
C major.
เดี๋ยวก็สามารถกดได้ครับผม C major
Leader C major.
นะสำหรับเสียงแล้วก็สามารถกดเห็นไหมฮะกดเสียงเราชอบเสียงตรงไหนแล้วก็กดดูนะฮะ
D major.
D major นะฮะ D major
Leader D major. E major.
เราก็กดดูนะฮะเพื่อนๆครับผมว่าน้ำเสียงเราจะเป็นเช่นไรนะฮะ
F major.
เนี่ยมันก็เป็นลูกเล่นนะฮะลูกเล่นของการเสียงนะฮะ
Leader F major.
นะฮะหลายๆนะฮะอะไร
G major.
นะหลายให้เราเลือกนะฮะเราต้องการเสียงแบบไหนเราก็ดูนะถ้าต้องการเสียงเดิมนะฮะก็คาราโอเกะเราก็กดเช่นเคยนะฮะตรงเดิมเนี่ยนะให้พิมพ์เนี่ยแล้วก็มาย่านเดิมนะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะเสียงแล้วก็โอ้มาปกตินะฮะเราก็ดูนะฮะตรงไหนที่ว่าเสียงเราดีนะฮะเพื่อนๆนะฮะดีสำหรับหูเราฟังแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆเราได้ฟังแล้วนะฮะเพื่อนๆกดในย่านนั้นนะฮะเพื่อนๆกับผมเห็นไหมฮะตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เสียงนี่สองแถวนี่แหละครับผมนะเอฟเฟกต์เสียงครับผมนะ ตัวนี้ตัวระปุ่มด้านล่างในตัวนี้นะฮะนี่เป็นปิดเสียงคนร้องครับผมเห็นไหมครับเงียบนะฮะเสียงคนร้องนี่ฮะถ้าแบบเราต้องการร้องเพลงคาราโอเกะมันไม่มีคนมันไม่ได้ปิดเสียงคนร้องเราก็กดตัวนี้ลงนะกดปุ่มเสียงล่างเลยนะกดลงเสียงคนร้องมันจะเงียบมีแต่เสียงดนตรีนะ ส่วนตำบลนี้นะก็เป็นดีเจนะฮะเนี่ยเสียงมันจะเงียบเสียงมันจะหายนะเวลาเราพูดครับผมนะลองดู
ชื่อว่าแล
ถ้าเราเปิดดูเห็นไหม
น้อยบ้านนา
มันจะตัดเสียง
หน้าบ่หวานได้พบ
ถ้าเรากดลงปุ๊บ
สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
พอเราพูดปุ๊บเสียงมันจะตัดเสียง
สวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป็นสี
พอเราพูดปุ๊บเสียงมันจะตัดนะฮะในสไตล์ของเป็นปุ่มของดีเจนะครับผมเพื่อนๆครับผมเนี่ยฮะ
สุดดี
ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะคุณภาพเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับผมในราคาแค่299 บาทเท่านั้นเองครับผมในช่วงนี้นะฮะเพื่อน
บอกให้น้อง
ๆถ้าปล่อยให้มันยาวนานกว่านี้น่าจะขึ้นอีกแน่นอนนะผมดูแล้วนะฮะ
และจริงใจ
แต่อาจจะมีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีนะฮะเพื่อนๆที่ใช้ user ใหม่นะฮะผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ โค้ดส่วนลดน่าจะมีนะฮะเพื่อนๆลองเอา user ใหม่นะฮะเพื่อนๆครับผม user ใหม่ไปซื้อดูนะฮะเพื่อนๆครับผมดีแน่นอนครับผมนะฮะสำหรับการเสียง V8 S Lite นะครับผมอย่าปล่อย ให้มันยาวนานครับผมที่เพื่อนๆที่ต้องการไลฟ์นะฮะ จัดกันเลยครับผมสนุกสนานแน่นอนครับผมนะหรือจะใช้เกี่ยวกับ Power Amp นะก็โอเคเหมือนกันนะเพื่อนๆครับผมนะ เราไปเปิด การเสียงกับ Power Amp นะฮะ ของเราเนี่ยก็โอเคเหมือนกันนะครับผมนะต่อสัญญาณจากมอนิเตอร์เข้า Power Amp เรานะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ใช้บลูทูธจากการ์ดเสียง V8 S Lite นะฮะแล้วก็ส่งสัญญาณถ่ายทอดเสียงเข้าไปใน Power Amp เราหรือเข้า mix ก็โอเคนะเพื่อนๆนะฮะ
นั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า
แต่ต้องการแบบไลฟ์สดนะฮะในวันสงกรานต์เนี่ยก็โอเคเหมือนกันครับผมพกพา ไปสะดวกนะผมเพื่อนๆเนี่ย เราก็ชาร์จให้เต็มแล้วก็พกพาไป แต่ระวังอย่าน้ำนะครับ โดนน้ำไม่ได้ครับผม แปะเหมือนกันครับผม <laughs> มันสำคัญตัวนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างครับโทรศัพท์ของเราโดนน้ำก็ไม่ได้นะครับผม แปะเหมือนกันครับผมนะ ควันขึ้นเหมือนกัน <laughs> สำหรับการเสียง V8 S Lite นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบชื่นชอบก็จัดกันเลยนะครับผมที่ตะกร้านะครับผมหรือ เอาไปดูนะฮะ ในช่องผมได้นะครับผมเพื่อนๆครับผม
พบในงานผ้าป่า สามัคคี
สำหรับการเสียง V8 S Lite นะ
และสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ